แกงเห็ดค่ะพี่น้อง แกงเห็ดเข็มทองเนาะค่ะเนาะ อือ อื้อ ใส่ไข่มดแดงค่ะ น่ากินเช้านี้ ผักอีตู่เลยค่ะ คันเรา อั่น คือเห็ดอิหยังปรุงเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง ข้อยลืมถ่ายตั้งแต่แรก <laughs> เพราะว่าเดือดเดือดเราเอาไข่มดแดงลง เราบ่ต้องเฮ็ดโดน คันซั้นไข่มันสิแตกเนาะค่ะเนาะ อื้อ เบิ่งแหน่พี่น้อง โอ้โฮ หอมหอม อื้อ คนส่ำนี้พอ มันสิแตก ไข่มันสิแตก เบิ่งแหน่พี่น้อง เอ้ย อื้อ ซดร้อนร้อนนำกันเด้อค่ะ แนวกินเช้านี้ล่ะค่ะ คิดอยาก แกงเห็ดเข็มทอง เห็ดญี่ปุ่นเกาหลีเพิ่นนั่นล่ะ <laughs> ใส่ไข่มดแดงอีสานบ้านเราค่ะ เบิ่งแหน่พี่น้อง ซิมก่อนเด้อบาดนี้ อื้อหือ นัวปลาแดก แซ่บ คักคักคัก แกงแบบ อั่น บ่ได้ใส่ อั่น ส้มเด้อพี่น้อง พู้นน่ะ อู้ ข้อยสะออนเดะ ได้หยังกินเช้าน้อค่ะ มาเด้อบาดเนี่ย แกงเห็ดของเราพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ซดน้ำโกกๆ <laughs> เบิ่งนะ พู้นน่ะ อู้ย สะออนสะออน แกงเห็ดใส่ไข่มดแดงพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บนำกันจ้า